จากกระแสชาวต่างชาติไหลเข้าประเทศไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้ยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวอเมริกันต้องออกมาวิเคราะห์ถึง สิบเอ็ด สาเหตุว่าเหตุใดประเทศไทยจึงตอบโจทย์ ด้านชาวต่างชาติยกให้ประเทศไทยคือตัวท็อปแห่งหม้อหลอมละลายหรือ melting pot เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติท่านอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียนะครับ จากช่อง Fung Bros นะครับ ที่ซึ่งช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า สอง ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ โดยเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสองพี่น้องก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่ว่าทำไมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวอเมริกันจำนวนมากถึงได้ พากันย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย หรือจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ชาวอเมริกันนะครับ แต่ว่ามีคนจากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ต่างมุ่งหน้าย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากครับ ตามที่ได้เห็นจาก vlogger ต่างๆนะครับ ทางโซเชียลทาง YouTube นะครับเขาก็เลยออกมาสังคายนาวิเคราะห์นะครับถึงถึง สิบเอ็ด เหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับ คุณแอนดรูและคุณเดวิดนี่นะครับ เจ้าของช่องเนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์ว่าจะเป็นการพูดถึงประเด็นทางสังคมทุกอย่างนะครับ อย่างตรงไปตรงมานะครับเขาก็บอกว่าเหตุผลข้อที่หนึ่งนั้นก็คือเรื่องของค่าครองชีพและราคาที่จับต้องได้นะครับ กรุงเทพของประเทศไทยเนี่ยมีทุกอย่างเหมือนเมืองใหญ่ๆในโลกมีนะครับ แต่ว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ของคุณเนี่ยจะได้อะไรมากกว่าที่กรุงเทพนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ากรุงเทพเนี่ยนะถ้าเปรียบกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็ต้องถ้าจะมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยน่าจะตอบโจทย์สุดแล้วนะครับ เมื่อเปรียบกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไปไกลกว่านะครับ โดยเขาก็จะยกมา สอง ประเทศนะครับแอดมินก็จะบอกเป็นตัวย่อนะครับนั่นประเทศ L และประเทศ V นะครับเขาบอกว่าประเทศไทยไปไกลกว่ามากนะครับ ข้อที่ สอง คือมันมีการพัฒนาเศรษฐกิจเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยนะครับสำหรับบุคคลที่จะมองหางานหรือว่ามาลงทุนอะไรเงี้ยประเทศไทยก็ยังคงสามารถตอบโจทย์อยู่นะครับ ข้อที่สามนะครับเรื่องของอาหารและวัฒนธรรมนะครับเขาบอกว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยตอนนี้ มีร้านอาหารไทยเกือบทุกประเทศนะครับ ในอเมริกาเนี่ยก็มีชื่อเสียงมาก มีทุกรัฐทุกเมืองนะครับ แล้วเขาก็ไปถาม ChatGPT ซึ่งก็คือ เอ ไอ นะครับเขาก็บอกว่า ทุกครั้งที่มีการจัดลำดับอาหารเนี่ยประเทศไทยจะต้องอยู่ใน top สิบ เสมอนะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นปัจจัยข้อที่สี่นะครับเขาก็บอกว่า ประเทศไทยเนี่ย มีวัฒนธรรมอเมริกาค่อนข้างหลากหลายที่นั่นนะครับ ก็พูดถึงไปถึงพวก เค เอฟ ซี Burger King McDonald's นะครับ มีพูดถึงว่ารถ Pick Up Ford Ranger นะครับ เป็นตัวท็อปสามนะครับของรถกระบะที่ขายดีในเมืองไทย ก็บอกคนไทยใช้ขนทุเรียนนะครับ ก็มีถามไปเล่นนะครับว่า Ford Ranger หนึ่งคันเนี่ยขนทุเรียนได้สักกี่ลูกนะครับ ข้อที่ห้านะครับบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีวัฒนธรรมอเมริกาแพร่หลายในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าคุณสามารถอยู่ที่นั่นได้โดยแบบปราศจากหรือหลีกหนีวัฒนธรรมอเมริกาได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมของตัวเองก็ยังดำรงคงอยู่ที่นั่นอย่างแข็งแกร่งนะครับเขาก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะที่ประเทศไทยเนี่ยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของตะวันตกนะครับ เพราะว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยล้วนตกเป็นเมืองขึ้นของตะวันตกทุกประเทศเลยนะครับ ข้อที่หกนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยนี่นะครับก็แต่ก่อนก็อาจจะเป็นแบบว่าสำหรับเขาเรียกว่าอะไรฝรั่งราคาถูกไม่มีตังค์มาเพื่อมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยก็ไม่ใช่สถานที่แบบนั้นแล้วนะครับก็บอกว่าทุกวันนี้คนโปรไฟล์ดีคนรวยหรือว่าคนทำงาน expat ต่างๆล้วนต่างย้ายเข้ามาอยู่ประเทศไทยนะครับเป็นเป็นสังคมหรือว่าเป็นเมืองที่แบบว่ามีความพัฒนาสมัยใหม่มากขึ้นนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับเขาก็บอกว่าคนที่ย้ายไปอยู่ประเทศไทยเนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะหลีกหนีปัญหาหรือความกดดันบางอย่างในประเทศของตัวเองในบ้านเกิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจความเครียดหรือว่าสงครามเป็นต้นนะครับ โดยเฉพาะที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีชาวรัสเซียเข้ามาอยู่จำนวนมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพัทยานะครับ แล้วเมื่อสองวันก่อนแอดมินก็ไปเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่จ๊อดแฟร์นะครับ <laughs> ประมาณ สี่ห้า คนนะครับ เป็นชายหนุ่มทั้งหมดเลย ต่อมาเป็นข้อที่แปดนะครับก็บอกว่าคนไทยเป็นมิตรน่ารักและมีวัฒนธรรมที่มีความสุภาพนะครับก็บอกว่าผู้คนที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยจึงได้รับความอบอุ่นจากคนไทยนะครับ ต่อมาข้อที่เก้านะครับ กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลายนะครับเขาบอกว่าใช้คำว่ามีความเป็น Pan of Asia Pan ก็คือกระทะก็คือเป็นแอ่งกระทะของเอเชียเขาบอกว่ามีสังคมญี่ปุ่น สังคมจีน สังคมอินเดียรวมอยู่ที่เดียวกัน หรือจะพูดว่าเป็นเมือง international เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งข้อนี้มันก็สอดคล้องกับคำพูดของนักบินเกาหลีใต้ที่แอดมินไปคุยด้วยที่ตึกสิงห์นะครับ ที่เขาบอกว่านักบินเกาหลีใต้ท่านนี้ก็คือก็จบการบินที่อเมริกานะครับ ก็เลยจะมี mindset แบบอเมริกานะครับก็บอกว่าคนไทยอะไรเนี่ยมีความเป็นตะวันตกมากกว่าเกาหลีจีนญี่ปุ่นนะครับ มีความเปิดรับวัฒนธรรมนะครับทำให้ประเทศไทยกรุงเทพเนี่ยกลายเป็นเมืองที่มีความเป็นแบบว่านานาชาตินะครับ ก็บอกว่าให้เป็น melting pot หรือว่าเป็นหม้อหลอมละลายนะครับนำคนทุกทุกทุกหลายชาติมารวมกันนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นข้อที่สิบนะครับเขาก็บอกว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีความมีแง่มุมตะวันตกนะครับ มากกว่า มากกว่าหลายๆประเทศในเอเชียนะครับโดยวัฒนธรรมไทยของไทยแท้ๆอยู่แล้วเนี่ยมันมี mindset มีความคิดบางอย่างที่มันสอดรับกับตะวันตก จึงทำให้ชาวตะวันตกเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ประเทศไทยแล้วไม่ต้องปรับตัวมากครับ ก็คงจะถ้าไปอยู่เกาหลี จีน ญี่ปุ่นหรืออินเดียวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างไปเลยนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้พูดเองนะครับเขาเขาพูดให้เรานะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อ สิบเอ็ด นะครับเขาบอกว่า คนก็ย้ายมาที่ประเทศไทยก็เพื่อสังคมที่ดีกว่านะครับ ก็ปิดจบไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ครับหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปก็มีชาวต่างชาติจากทั่วโลกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินได้โดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับไม่จำเป็นต้องช้อปปิ้งสินค้าที่แอดมินนำมาจำหน่ายเท่านั้นนะครับ คลิกเข้าไปในลิงก์นี้แล้วก็จะช็อปอะไรก็ได้สินค้าในชีวิตประจำวันนะครับเพราะเห็นมีหลายคนเข้ามาสั่งที่แขวนกระมังที่เปิดขวด หรือแม้กระทั่งเมล็ดทานตะวันนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเพิ่งกลับจากประเทศไทย ในฐานะชาวอเมริกันผิวสี ซึ่งเป็นนักเดินทางรอบโลก ผู้ซึ่งเปิดใจกว้าง รักวัฒนธรรมนานาชาติ และให้ความเคารพต่อทุกคน ฉันพบว่าประเทศไทยนั้นน่าทึ่งมาก มีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม ผู้คนใจดี ราคาเป็นมิตร และอุดมไปด้วยวัฒนธรรม คุณจะต้องซาบซึ้งกับบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม และความเคารพ ประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่า แม้ประเทศไทยจะไม่ได้สมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง แต่ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด แม้กระทั่งในสมัยที่ยังถูกเรียกว่าสยาม มีทั้งชาวจีน ญี่ปุ่น อินเดีย เปอร์เซีย โปรตุเกส และดัตช์เข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย นับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันห้าร้อย แต่เนื่องจากวัฒนธรรมไทยครอบคลุมเอาไว้ และเมื่อเวลาผ่านไปก็หลอมรวมเป็นวัฒนธรรมไทยแทนที่จะแตกแยกออกจากกัน วัฒนธรรมไทยจึงพัฒนาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นคุณจะได้พบกับอิทธิพลจากต่างประเทศไปทั่ว แต่เนื่องจากประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคม อิทธิพลจากต่างประเทศจึงมักจะถูกนำมาประยุกต์ผสมผสานมากกว่าการบังคับหรือทับซ้อนกับคนไทย ท่านต่อมาบอกว่าการย้ายมาประเทศไทยในช่วงเริ่มต้นของโควิด เป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำมา และนั่นก็คือผลตอบแทนจากความเสี่ยง นับเป็นผลตอบแทนที่ดีที่สุดในการทำให้ประเทศไทยเป็นบ้านใหม่ของเรา ท่านต่อมาบอกว่า การย้ายมาที่นี่จากนิวยอร์กเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยทำมา ฉันเห็นด้วยและสามารถเข้าใจในทุกประเด็นที่คุณพูด ท่านต่อมาบอกว่า แฟนของฉันมาจากรัฐเท็กซัส เขาควรจะออกจากประเทศไทยตั้งแต่อาศัยอยู่ที่นั่นครบสองปี แต่นี่มันสิบปีผ่านไปแล้ว และเขาไม่คิดจะกลับมาที่นี่อีกเลย มันเป็นอย่างที่หลายคนบอก ประเทศไทยไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง แต่มันคือความสมดุลโดยรวมของทุกสิ่งที่ทำให้มันพิเศษ ไม่ว่าคุณจะต้องการทานอาหารอิตาเลียน หรือญี่ปุ่น และมีตัวเลือกอื่นๆอีกมากมาย หรือโรงพยาบาลที่ดี หรือตัวเลือกสำหรับโรงเรียนของลูกคุณ มีโรงเรียนนานาชาติมากมายที่นี่ และที่พักมากมาย รวมถึงภูเขาแม่น้ำทะเล เกาะและชายหาด สถานที่พักผ่อนทางวัฒนธรรม และอื่นๆ คุณจะได้พบกับมันอีกมากมาย ภาพการท่องเที่ยวทางเพศอาจติดอยู่ในหัวของชาวตะวันตกส่วนใหญ่ ทั้งจากคำพูดปากต่อปาก และผ่านสื่อตะวันตก แต่ฉันรับรองกับคุณได้ว่านี่เป็นเปอร์เซ็นต์เพียงเล็กน้อยของทุกสิ่งที่ประเทศนี้มีให้ สถานบันเทิงยามค่ำคืนที่นี่มีความหลากหลายจนไม่อยากจะเชื่อ คุณจะได้พบกับทุกอารมณ์ที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ ค่ำคืนอันแสนสุข คลับสุดคึกคัก ไปจนถึงผับและบาร์ชิลๆอันสะดวกรวดเร็ว ท่านต่อมาบอกว่าเราเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยจากแคลิฟอร์เนีย หวังว่าจะอยู่ที่นี่สักพัก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและประเทศไทยก็ทำให้พวกเราสบายใจสำหรับคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียอย่างเรา มันยอดเยี่ยมมาก เราเดินทางในกรุงเทพตลอดเวลา และโดยปกติเราจะใช้จ่ายเพียงวันละ ยี่สิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์ต่อวัน ซึ่งรวมค่าอาหาร การซื้อของเบาๆ และการเดินทาง อาหารที่นี่ถูกและอร่อย บริการก็ดี ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง แต่สำหรับเราการอยู่เมืองไทยก็สมเหตุสมผล โดยเฉพาะกับน้องหมาอายุ สิบห้า ปีที่เรารักกันที่นี่ ท่านต่อมาบอกว่าฉันเป็นคนอเมริกันเชื้อสายเอเชีย และอาศัยอยู่ในกรุงเทพมาเป็นเวลา ห้าเกือบหกปีแล้ว ฉันจะบอกว่าการใช้ชีวิตที่นี่ค่อนข้างดีและสะดวกสบาย ผู้คนส่วนใหญ่เป็นคนสบายๆและสุภาพ และพวกเขาไม่เคยรบกวนคุณเลย การบริการโดยทั่วไปแล้วถือว่าโอเค ส่วนใหญ่จะมีราคาไม่แพง และคุณจะได้รับผลตอบแทนมากมายจากเงินบาทของคุณที่นี่ ฉันมีวิถีชีวิตที่ดีจริงๆ ฉันมักจะกินอะไรก็ได้ที่อยากกิน และออกไปออกไปกินที่เท่ๆ โดยไม่รู้สึกว่าใช้เงินมากเกินไป ฉันอาศัยอยู่ในห้องสตูดิโอทันสมัย ราคาไม่แพงมากนัก ในราคา สามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน พร้อมสระว่ายน้ำแบบ infinity บนชั้นดาดฟ้า มองเห็นวิวเส้นขอบฟ้าของเมือง มันค่อนข้างดี ท่านต่อมาบอกว่าฉันเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันและถือสองสัญชาติ และฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ในสมัยที่วิดีโอวอล์กท่องเที่ยวบน YouTube ยังไม่บูม สิ่งเดียวที่ฉันกังวลคือหากชาวต่างชาติมาที่นี่จำนวนมาก ข้าวของสำหรับคนในท้องถิ่นจะแพงขึ้น และอีกอย่างฉันก็ไม่ชอบชาวต่างชาติที่มัวแต่เสพสุราและไม่เคารพคนไทย ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว มันบ้าไปแล้วที่พวกคุณโพสต์วิดีโอนี้ ในวันที่ฉันเพิ่งไปประเทศไทยเป็นครั้งแรก และเพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนนี้ ฉันมีเพื่อนจากอเมริกาอาศัยอยู่ที่นั่น และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไปเยี่ยมพวกเขา และพวกเขาก็บอกกับฉันเสมอว่ามันยอดเยี่ยมแค่ไหน ดังนั้นฉันจึงคิดว่าถ้าฉันสามารถรักษางานปัจจุบันไว้ และไปอยู่ที่นั่นสัก สองสาม ปี ฉันจะประหยัดเงินได้มาก ฉันทำงานด้านไอทีจึงสามารถทำงานจากระยะไกลได้ ดังนั้นฉันหวังว่างานของฉันจะโอเคกับมันในสหรัฐอเมริกา ทริปเมืองไทยครั้งแรกนี้ทำให้ฉันได้เปิดหูเปิดตาจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่าพ่อของเพื่อนชาวญี่ปุ่นของฉันเพิ่งย้ายไปที่นั่น และเขาดูมีความสุขมาก ฉันยินดีกับเขาด้วย ท่านต่อมาบอกว่าฉันเข้าใจว่าทำไมคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียจึงย้ายมาที่นี่ และเพลิดเพลินกับเนื้อหาของพอลี พอลีก็คือชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีที่ที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วที่เป็นข่าวดังใน ซี เอ็น บี ซี ของสหรัฐอเมริกานะครับ นี่มันคือเทรนด์ใหม่ล่าสุด และฉันหวังว่ามันจะเป็นแง่บวก ฉันย้ายมาที่นี่เมื่ออายุ ยี่สิบสาม และในช่วง สี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ฉันได้เห็นแนวโน้มการย้ายถิ่นฐานที่แตกต่างกันมากมาย ฉันเป็นคนผิวขาวสูงอายุ แต่ฉันดีใจที่ได้เห็นคลื่นลูกใหม่เหล่านี้ ฉันชอบการนำนำเสนอและพลังงานของคุณ และเห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูด ก็คือ สิบเอ็ด ประการทำไมคนต่างชาติถึงย้ายมาเมืองไทย ท่านต่อมาบอกว่านั่นเป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาแล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และผู้คนก็มีบรรยากาศที่เป็นกันเองและเป็นมิตรมากกว่าประเทศอื่นๆส่วนใหญ่ และทุกอย่างที่นั่นราคาค่อนข้างถูก ท่านต่อมาบอกว่าฉันเป็นคนผิวสีชาวอเมริกัน และทำงานอย่างหนักเพื่อที่เกษียณอายุแล้วจะย้ายไปอยู่ประเทศไทย ฉันไปที่นั่นสามสัปดาห์ และร้องไห้เหมือนคนบ้าระหว่างทางกลับอเมริกา เหนื่อยกับการเหยียดเชื้อชาติและการฆ่าฟันที่เกิดขึ้นทุกที่ในอเมริกา อเมริกากำลังป่วยหนักและเป็นประเทศที่เจือจางเป็นพิษมากเกินไป ท่านต่อมาบอกว่าฉันไปที่นั่นครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เป็นเวลา หก สัปดาห์ มีประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงและวางแผนจะปักหลักที่นั่น ฉันเป็นคนผิวสี อยู่ที่นั่นแล้วฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านและรู้สึกเป็นหนึ่งเดียว มีอะไรที่ฉันจะไม่ชอบล่ะเกี่ยวกับวัฒนธรรมนี้ คุณสามารถเจริญเติบโตอย่างสันโดษ หรือเข้าสังคมให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณได้ การคมนาคมที่นี่ไม่เป็นรองใคร อาหารที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิตเป็นต้น ท่านต่อมาบอกว่า เพื่อนของฉันในฮ่องกงกำลังจะเกษียณอายุในประเทศไทย ในฐานะเกย์เอเชีย เราอยู่ณจุดต่ำต่ำสุดของเสาเข็มทางตะวันตก และประเทศในเอเชียส่วนใหญ่และผู้คนเกลียดเพิกเฉยปฏิเสธ หรือลืมเรา ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเอง และการแต่งงานของชาวเกย์จะถูกกฎหมายในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยส่วนตัวแล้วฉันอยากจะอยู่ไต้หวัน แต่ไต้หวันนั้นยากมากเมื่อพูดถึงการเกษียณอายุ ท่านต่อมานะครับ ในฐานะชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่เดินทางมาประเทศไทย ฉันตระหนักว่าอุตสาหกรรมทางเพศกลายเป็นสิ่งสุดท้ายในใจของฉันเมื่อฉันมาถึงประเทศไทย เพราะมันมีสิ่งต่างๆมากมายให้ดูและให้ทำที่นั่น น่าแปลกที่เมื่อเราไปอเมริกา สิ่งเดียวที่ผู้คนนึกถึงคืออุตสาหกรรมทางเพศ เมื่อประเทศไทยถูกพูดถึง ท่านต่อมาบอกว่าไม่ใช่แค่ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียเท่านั้น ฉันรู้จักชาวเอเชียคนอื่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ฮ่องกง ที่ย้ายไปที่นั่น เพราะค่าครองชีพที่ถูกกว่า ท่านต่อมานะครับบอกว่าประเทศไทยก็ดี แต่ฉันหวังว่าค่าครองชีพจะไม่ขึ้นต่อเนื่อง เนื่องจากมีชาวต่างชาติจำนวนมากต้องการย้ายไปอาศัยอยู่ที่นั่น ท่านต่อมานะครับ ฉันเป็นนักวิเคราะห์ไอทีประจำเอเชียเบย์แอเรีย และฉันเลือกกรุงเทพเป็นบ้านใหม่ของฉันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ท่านต่อมาบอกว่า ฉันย้ายไปกระบี่ทางภาคใต้ของประเทศไทยเมื่อห้าปีที่แล้ว ฉันเกษียณแล้วและแต่งงานกับสาวท้องถิ่น ฉันตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่เพาะปลูกติดกับชายหาดของเธอ เราใช้เงินไม่มากที่นี่ ยกเว้นเมื่อเราต้องเดินทางไปเที่ยวทั่วเอเชีย เราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในฟาร์ม ตกปลา ตกปู ตามเกาะใกล้เคียง ท่านต่อมาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ภูเก็ตมาเป็นเวลาสามปีแล้วและฉันก็ชอบที่นี่มาก วิถีชีวิตการพักผ่อนที่เรียบง่าย หรือทุกสิ่งที่คุณต้องการสามารถหาได้ที่นี่ ท่านต่อมาบอกว่าขอบคุณสำหรับเหตุผลทั้ง สิบเอ็ด ข้อ การย้ายไปเมืองไทยเป็นเรื่องที่ดี ท่านต่อมาบอกว่าอากาศอบอุ่นตลอดทั้งปี ราคาไม่แพง ผู้หญิงหน้าตาดี อาหารหลากหลาย และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สิ่งเหล่านี้มากเพียงพอที่จะดึงดูดผู้คนจำนวนมาก ในชีวิตของฉัน ฉันก็จะอยากจะย้ายไปที่นั่นเช่นกัน ท่านต่อมาบอกว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่มาก แต่จำไว้ว่าคุณควรเรียนรู้วิธีการพูด และเข้าใจภาษาไทยขั้นพื้นฐาน เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณจะรู้สึกโง่เขลาเมื่อคุณอยู่ที่นั่นนานขึ้น ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยยังเปิดกว้างสำหรับ แอล จี บี ที คิว อีกด้วย พวกเขามีอายุมากกว่ายุคตื่น สามสิบ ปี เหมือนในโลกตะวันตก พวกเขาเป็นที่รู้จักจาก Ladyboy มาเป็นเวลานาน และยังทำซีรีส์วายซึ่งเป็นเรื่องราวของชายรักชาย ดังนั้นหากคุณเป็น แอล จี บี ที คิว หรือใครก็ตามที่เบื่อหน่ายกับโลกตะวันตก ประเทศไทยอาจเป็นที่ที่ใช่สำหรับคุณ ครับเดี๋ยวเราส่งท้ายอีกสามความเห็นท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่าราคาค่าครองชีพที่ไม่แพง คอนโดที่พักอันน่าทึ่ง ผู้หญิงไม่อ้วน และอาหารก็อร่อย มันดีกว่าอเมริกา ท่านต่อมาบอกว่า ประเทศต่อไปที่ฉันจะไปเยือนคือประเทศไทย อาจจะราวๆต้นปี สองพันยี่สิบห้า นั่นจะเป็นครั้งแรกของฉันที่นั่น ฉันกำลังตั้งตารออาหาร และสินค้าที่ราคาเข้าถึงได้ ต่อมาท่านสุดท้ายนะครับบอกว่ากรุงเทพมหานครคือนิวยอร์กแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มีราคาถูกกว่านิวยอร์กและปลอดภัยกว่ามาก
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติต่อประเด็นที่ว่าทำไมหลังๆมานี้มีกระแสชาวต่างชาติย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากนะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่อยู่ต่อนะครับ ก็เข้าสู่ช่วง Akira Store นะครับ หลังจากทำงานมาอย่างหนักตั้งแต่เช้าถึง หกโมงเย็นแล้วก็หกโมงเย็นก็มาหาคอนเทนต์ต่อจนตอนนี้เวลาจะสามทุ่มก็ได้เวลาที่จะต้องดูแลร่างกายกันแล้วครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิตามินเม็ดฟูจากเยอรมนีที่มีชื่อว่ามิโวลิสนะครับ ซึ่งเป็นวิตามินสกัดคุณภาพสูงจากประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งแอดมินก็รับทานวิตามินเม็ดฟูนี้มาติดต่อกันเป็นเวลาเกือบ ห้า ปีแล้วครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตอนไปเที่ยวเยอรมันไกด์เขาแนะนำนะครับ บอกว่าให้ซื้อนะครับ เพราะที่เยอรมันเขาขายเนี่ย หนึ่งหลอดเนี่ยหนึ่งยูโรนะครับ สมัยนั้นนะครับ วิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันยังไม่เป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยนะครับ ที่ประเทศไทยนำมาขายถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือบวกเข้าไป สาม เท่านะครับ แต่หลังจากนั้นวิตามินนี้เริ่มเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับ มีการนำเข้ามาเกิดการแข่งขันนะครับ ราคาก็อยู่ที่หลอดละ ห้าสิบ กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ที่ยุโรปขาย หนึ่ง ยูโร ที่ไทยขาย ห้าสิบ บาท ราคาแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นตัว บี สิบสอง นะครับ บี สิบสอง ช่วยในเรื่องอะไรนะครับ ก็ช่วยโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องสมองนะครับ การทำงานของระบบสมองและประสาทนะครับ ก็คือช่วยเรื่องความจำนั่นเองนะครับ ถ้าขาดวิตามิน บี สิบสอง นะครับ รับประทานผักผลไม้ที่มีวิตามิน บี สิบสอง ไม่ถึงก็อาจจะทำให้เกิดความขี้หลงขี้ลืมนะครับ หรือถ้าขาดหนักไปอาจถึงขั้นอัลไซเมอร์ได้นะครับ ทุกวันนี้แอดมินก็ไม่คิดว่าทานวิตามินครบนะครับ ด้วยวัยนี้แล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายมันเริ่มทำงานแบบไม่เหมือนตอนเป็นวัยรุ่นแล้วครับ ก็ต้องเติมกันหน่อยนะครับ เติมวิตามินนะครับ เติมวิตามินไปควบคู่กับการใช้สกินแคร์ที่เหมาะสมกับวัยนะครับ L'Oreal Paris Revitalift Day and Night Cream นะครับ แล้วก็มันก็จะช่วย บูรณาการร่วมกันช่วยช่วยกัน support ร่างกายของเราที่ใช้งานมาอย่างหนักตลอดชีวิตนะครับ เราก็ต้องตอบแทนเพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวก product ที่แอดมินนำมาเสนอคลิกเข้าไปแล้วนะครับใน Akira Store จะไปช็อปอะไรก็ได้ครับที่ที่อยู่ในนั้นนะครับเขาก็จะแบ่งคอมมิชชั่นให้แอดมินหนึ่งบาทสองบาทอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีคนไป ซี เอฟ ที่แขวน ที่แขวนกระมังแอดมินก็งงว่าเอ๊ะไม่ได้ขายที่แขวนกระมังแต่มีคนบี ซี เอฟ นะครับที่เปิดขวดก็มีนะครับเขาก็ก็มีได้เปอร์เซ็นต์หนึ่งบาทสองบาทก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าอยากสุขภาพดีต้องมิโวลิสวิตามินเม็ดฟูวิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันนะครับ ทันทีที่ดื่มสิ่งแรกก็คือความสดชื่นนะครับ แต่ว่ามากกว่านั้นก็คือไปเสริมสร้างการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะครับ ก็ วันนี้ต้องดูแลกันหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมเข้ามาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ